ดูสำลีครับดูสำลี นี่ เจ้าสำลีน้อยนะครับชื่อสำลีนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กนั่นนะครับตัวเล็กตัวน้อยอันนี้ตัวแม่นี่ชื่อตัวเล็กนะครับพี่น้องนะนี่ ตัวแม่ก็จะอายุเยอะแล้ว ตัวเล็กก็เพิ่งสามวันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม อ่านู้นก็มีนะครับ อันนู้นเป็นเผือกทองนะครับอันนี้ก็เป็น อ่าประจำบ้านเราเนาะก็จะออกสีดำๆนี่ครับนี่ก็มีลูกนะพี่น้องนะนี่นี่นี่ นี่ก็มีลูกเล็กครับนี่ วัวแม่ครับวัวแม่โน้นลูกก็จะกินนมอย่างเดียวครับ เพิ่งเดินได้ครับพี่น้องนี่ นี่เพิ่งเดินได้นะนี่นี่ นี่ก็กินอาหารครับพี่น้องเนาะ นู่นก็มีรุ่นรุ่นอีกสามตัวครับตัวในนู่นก็เผือกนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งหมดนี่จะมีเผือกประมาณสี่ตัว อ่าตัวไม่เผือกก็ห้าตัวนู่น
อ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่กล้วยมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตัวแม่อ่ะตัวเล็กตัวเล็กกินกล้วยตัวเล็กกินกล้วย
ตัวเล็กยังไม่กิน
อ่านี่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 เห็นไหมครับ นี่ เอามาให้ดูเอามาให้ดูพี่น้อง บางครั้งบางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วแต่ไม่ขาวจั๊วแบบนี้นะพี่น้องเอา ดูพระเอกของเราหน่อยครับนี่พระเอกพระเอกพระเอก นี่พระเอกขาวจั๊วเลย นี่ครับ
เล่นกับพี่มาแล้ว
นี่ไหมพี่น้องนี่ ฟังแต่ชื่อก็รู้นะครับชื่อสำลีนะครับพี่น้องนี่นี่ อันนี้เป็นแม่ครับแม่เขายังหวงอยู่เลย นี่ก็ไม่รับชมกันนะครับพี่น้องเนาะ นี่ ควายไทยครับกระบือไทยนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก็จะว่าไม่ถ่ายเขามั่งเนาะนี่พี่น้องเอามาดู นี่ก็น่ารักดีพี่น้องนะนี่เขามองกล้องด้วยพี่น้องเห็นไหมครับนี่
เดือนยี่สิบวัน
เออ อันนี้เดือนกับยี่สิบวันนะพี่น้องนี่ตัวขนาดนี้พี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้อยากเข้ากล้องเอาไปสักหน่อยนี่ เอาดูเอานะครับงวดนี้อาจจะมี อาจจะมีนะครับนี่อันนี้ไก่ครับ เดี๋ยวจะมีเป็ดนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีห่านด้วยนะครับพี่น้องรวมกันได้สามตัวพอดีเลยเนาะ ไก่เป็ดห่านนะครับก็น่าจะอะไรก็คิดไปครับ เก้าแปดห้า <laughs> เออนี่นี่มาดูทางนี้พี่น้อง นี่อาบน้ำแล้วหล่อเลย นี่จะทองดีทองดี นู่นเผือกนะพี่น้องนู่นเห็นไหมพี่น้อง เผือกนี่เจ้าสำลีเขามาดูเออ นี่เจ้าทองเจ้าทองเลยครับ
นี่พ่อกับลูก
นี่ อันนี้พ่ออันนี้พ่อ
พ่อขวบหกเดือน
อันนี้ลูกอันนี้ลูกนี่
ขวบเจ็ดเดือนพ่อมัน
พ่อขวบเจ็ดเดือนลูกได้เดือนยี่สิบยี่สิบวัน
ได้สองขวบเจ็ดเดือนลูก สองขวบเจ็ดเดือนแล้ว
นี่สองขวบเจ็ดเดือนเนี่ยพี่น้องดูเอา สวยไหมครับหนังมันแป๊บเลย นู้นมีนะพี่น้องคลิปนี้ก็เอามาให้ดูแบบนี้เลย น่ารักน่ารักเลยครับอันนี้อันนี้เดือนกับยี่สิบวัน นี่อันนี้อันนี้คุณแม่นะครับนี่คุณแม่
กาแฟออกชื่อกาแฟ
เออคุณแม่ชื่อกาแฟ อันนี้เขาอยากมาอยากมา อยากมาถามมาไถ่เพื่อนๆด้วยเนาะสุขสบายดีหรือเปล่านะนี่เนาะ สวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ นี่เห็นไหมอันนี้เข้าคอกแล้วนะครับ คอกเรียบร้อยแล้วค่ำแล้วครับ นี่เอาบรรยากาศไว้ชมกันสบายๆตาเลยพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้กับท้องนาเลยเนาะเอาหลังหลัง เอาหลังคลิปนะครับ พี่น้องหลังคลิปก็จะมาดูตรงนี้นะพี่น้องนี่ เห็นไหมครับนี่บรรยากาศที่เลี้ยง อนาคตเจ้าสำลีจะเดินเล่นนะครับทั้งคุณแม่คุณลูกคุณน้าคุณอานะครับ คุณป้าคุณลุงคุณพ่อนะ <laughs> โอ้
มาเลยกำลังปั๊มนม
บรรยากาศดีมากเลย พี่น้องนี่
นี่สำลีกำลังปั๊มนมเลย
อ่ะเราไปดูสำลีกันนะครับ พี่น้องนะ อ่ะมาไว้หน่อยนะครับ กล้องอาจจะเคลื่อนนิดๆนะพี่น้องชาว YouTube นะครับนี่ กำลังกินนมเลยครับ นี่ดูครับดูครับพี่น้องนี่ <laughs> น่ารักมากเลยครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณ ติดตามลุงสมพรนักเดินทางนะครับ สวัสดีครับ